Yo yo Tavorn Investor ลงมาลงตอนนี้แบบมันรู้จะถูกไว้ถึงไม่แพ้ content creator อนาคตมันแล้วใครจะทำได้แค่มีมือถือเครื่องคือ passive income รออยู่รวยด้วยคอนเทนต์อัตโนมัติอัตโนมัติ เออตีซีมีอย่างพร้อมทำรถติด เอ ไอ กำลังมาแรง ใช้ Suno เอ ไอ สร้างเพลงไม่ต้องเสียแรงเออ CapCut ตัดต่อวิดีโอแค่คลิกเดียวเสร็จ Canva ออกแบบกราฟิกบนมือโปรดแท้เธอขายเพลงบน Stock Music Platform Affiliate Marketing โปรโมทสินค้าแบบชิวๆสั่งคอร์สออนไลน์สอนใช้ เอ ไอ ให้คนรุ่นใหม่รายได้ Passive Income ไหลเข้าตลอดไม่มีเบื่อแล้วทำธุรกิจธุรกิจจะงานลงทุนแห่งปี ทำงานที่ไหนก็ได้ในโลกไม่ต้องเหนื่อยใจเหมือนครีม เริ่มต้นแค่หกบาท ใช้มือถือเครื่องเดียว มือดูคอนเทนต์อัตโนมัติอนาคตมาแล้วแน่นอน เทรนด์ใหม่มาแรงธุรกิจไร้ขีดจำกัด digital nomad ทำงานที่บ้านไม่ขับไปกับชูเตอร์ เอ ไอ ช่วยสร้างคอนเทนต์ประหยัดเวลาและพลังงาน ตลาดใหญ่โตความต้องการเพิ่มขึ้นทุกวันพร้อมช่วยคุณเริ่มต้น วี ไอ พี Service ให้คำปรึกษาแบบส่วนตัวตลาดไอเดียถ้าบน Invest เอ ไอ ผมได้เลยโอกาสมาถึงแล้วอย่ารอช้ารวยไปด้วยกัน พิเศษสำหรับคนที่ติดต่อภายในเดือนนี้รับฟรีอีบุ๊กคู่มือสร้าง Passive Income ด้วย เอ ไอ สุคือมือฟรีที่แนะนำดาวน์โหลดได้ทันที Suno เอ ไอ Canva CapCut ลองใช้เลยไม่ต้องลังเล พร้อมพาคุณรวยด้วย เอ ไอ Ai content creator ธุรกิจงานอนาคตปี Easy ในคิดเราเราไปด้วยกัน ลงทุนกับผมรวยไปด้วยกัน เอ ไอ Content Creator ธุรกิจงานอนาคตปีนี้สิในจะต้องเราไปด้วยกัน ลงทุนกับผมรวยไปด้วยกัน เอ ไอ Content Creator ธุรกิจงานอนาคตปีนี้สิในจะต้องเราไปด้วยกัน ลงทุนกับผมรวยไปด้วยกัน
มาม่าเนี่ย
เตรียมพบกับเทศกาลดนตรีนานาชาติที่ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์อีสานบ้านนานะครับ ก็เป็นเทศกาลดนตรีจำลองนะ อันนี้ผมใช้ เอ ไอ จำลอง มาให้ดูนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้ เอ ไอ ในการทำ วิดีโอโปรโมทกิจกรรมต่างๆนะครับ ส่วน background ที่เราเห็นนี่คือเป็นภาพจริงที่ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์อีสานบ้านนานะฮะ ก็อยู่กันแบบชิลๆบรรยากาศดีนะครับ ใครอยากให้มีเทศกาลดนตรีจริงๆ ก็ ลองสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ดูนะครับ ก็อาจจะ เป็นเทศกาลดนตรีจริงก็ได้นะครับ ไม่แน่นะ